ถึงไหนแล้วลูก โรงแรมอะไร Signature The Signature Airport หาดใหญ่นะโอ้ เมื่อกี้ใครไปผิดโรงแรมมา โอโซนผิดโรงแรมมา เพราะมันมีโรงแรมชื่อคล้ายกันนะเด็กๆ โอ้โหไปเห็นสระว่ายน้ำแล้วทางด้านซ้ายมือ โอเค มีจิมเนเซียม มีฟิตเนสออร่า โอ้โห สระว่ายน้ำ เอาอีกแล้วเด็กๆ ว้าว ออร่าจะต้องเล่นน้ำที่นี่ โอ้โห มันเป็นทุ่งนา ทุ่งนาปูไหลไหมนี่ หืมทุ่งนาปูไหลเหรอ
ถึงห้องเราหรือเปล่า
ห้องเราหมายเลขอะไรลูก
เอ หนึ่งศูนย์ห้า
เอ หนึ่งศูนย์ห้า
ตู้เซฟเย็นมาก
โอ้โห
ตู้เซฟรองเท้าตรงไหน
ตู้เซฟนะ ดูดูดูมีตังค์เปล่ามีตังค์เปล่า
ไม่มีไม่มี มีรองเท้าอันนี้ด้วย
ดูดีๆ มีไฟฉายด้วยเจ๊เอาไฟฉายมาส่องดูสิ ว่ามันมีตังค์เปล่าส่องดู
โอ้โหใหญ่มาก
น้าเปิด น้าเปิดดูสิลูก
เปิดตรงนี้นะ
โอ้ยไม่มีตังค์เหมือนโรงแรมก่อนเลยเว้ย โรงแรมก่อนมีตังค์
เอ้า
นี่ทางนี้ลูกห้องน้ำดูห้องน้ำสิ
เขาเขาเก็บไฟฉายตรง เออเก็บไม่ได้
เอาวางไว้ก่อน
มี
วางไว้ก่อน
นี่แล้วกัน
อ่า
เจ๊มาดู นี่โอ้
ไหน
ที่นอน
โอ้ไหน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  ดูโอ้โหมีขนมด้วยขนมฟรีป่ะเนี่ย
นี่
พี่เขาบอกว่าไม่ฟรีหรอก
เจ๊ชอบกินชีสแค
ชอบกินแต่ราคาแล้วไงดูราคาพี่เขาบอกว่านี่จ่ายตามนี้นะเด็ก
อันนี้เหรอ มีกาแฟมีเพลงเกิล
ๆอ่ะพอไปดูเตียงสิลูกพาไปดูเตียง
เออชอบอ๋อ มาดูเตียง
เตียงแล้วดูเตียงแล้ว
ไหนเตียงล่ะแม่
โอ้โห มีคนโดดด้วยเฮ้ย
มีโค้กที่ป๊าป๊าชอบกินด้วย
โอเค เตียงนอนสำหรับกี่คนเด็กๆโอ้โห
โอ้ย อุ้ยมีที่เรียนด้วย
ไปเปิดสิได้ไปเปิดสิลูก
ป๊าป๊ามีที่เรียนกับมีดินสอด้วย
ไหนที่เรียนดินสอแล้วคืนนี้ต้องดินสอนะ
นี่ไงที่เรียนอันนี้ที่วาดรูปไงป๊าป๊าอันนี้ที่นอนป๊าป๊าก็ได้ป๊ารีโมทยาวมาก
ฮะ โอเค โอ้โห อ่ะโทรศัพท์สิได้โทรศัพท์
Hello.
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขารับนะออ
อ่ะลองเปิดดูผ้าม่านสิด้านหลังมีอะไร
เฮ้ยสวยอะ
เปิดดูลูก เฮ้ยเขาเปิดอย่างนั้นเหรอผ้าม่านเนี่ยเจ๊ พาน้องเปิดสิลูก
สวยอะมันไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นกำแพงกั้น
อ้าวเหรออ้าวแล้วป๊าจะเห็นได้ไงถ่ายรูป อ่ะพาไปดูห้องน้ำแล้ว
ที่กินกาแฟ
โอเค
มันสามารถส่งตรงนี้ได้
ไหนไหนไหนอ๋อเจ๊จะแอบดูใช่ไหมเจ๊
มีสบู่ ไม่ใช่ปิดแบบนี้
โอ้ปิดด้วยอันนี้เอาไว้ส่องดูคนอาบน้ำ ใช่ไหม
ไม่ป๊าป๊ามานี่แล้ว
โอ้โหส่องดูอาบน้ำได้
ป๊าป๊ามานี่
สวยแล้วงานนี้
ดู มีประตู
ไหนโอ้
ไม่มีประตู
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยผ้าเจ๊เอาน้ำเก็บไว้ได้ด้วยเฮ้ยผ้า
สบู่เยอะแยะเลย
เฮ้ย
เล่ามาหนีบมือ
โอ้
ระวังลูก
เกือบ อ๋อ มีทิชชู่เฮ้ยเฮ้ยมาม่ามันมันกระจก
ไปในห้องน้ำหรือยัง
แล้วก็ขอเก็บไว้ก่อน ห้องน้ำมีสามสบู่นี่เฮ้ย มันไม่ได้กดแบบนี้ดู
มันยังไงลูก
มีตรงนี้ให้กด
ไหน โอ
เจ๊มานี่มานี่มา
้
ห้องน้ำมีสามสบู่เลยนะนี่หนึ่งสองสามป๊าป๊ามา
ไหนลูก
นี่อันนี้เป็นสามสบู่ไม่ออกนะ
สามสบู่
ก็คือถ้าถ้าขี้เกียจถือตรงนั้นถ้าไม่ไม่ขี้เกียจถือเอาอันนี้
เด็กๆชอบไหม
อยากใส่
ออล่าชอบไหมลูก ออล่าชอบไหมโรงแรมนี้
แต่หนูอยากเล่นน้ำ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมีคนเตะน้ำขึ้นมา
โก
กลัวกบ กบไหนกบป๊าป๊าเนี่ยเอาล่ากลัวป๊าป๊า กบป๊าป๊ามาแล้วกบป๊าป๊ามาแล้ว
ลงมา หลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จเราก็จะมาแกะกล่องอะไรก็ไม่รู้ เงินเดือน นี่ อ๋อ โอเคแล้ว
นี่ค่ะ
ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มแกะจาก อ่ะแกะกัน เสียงไดเป่าผมนะคะ
คืออะไรคะ
เป็นแปรงสีฟันกับ ยาสีฟัน
ไม่เห็นเคาะเลยเคาะ
เคาะแล้ว กล่องต่อไปน่าจะเป็นเหมือนกัน เคาะเลย
ฉีกเลยไหมลูก
ฉีกอะไร เหมือนกัน เหมือนกัน เจ๊จะเอากลับบ้าน เหรออือฮึโอเค มา มา ดูอันนี้กันจะเป็นอะไร อุ้ยกล่องบุบ เหมือนกล่องสุ่มเลยนะ อ๋อ กล่องบุบ พุเซ่หยุด พุเซ่มันกวนทุกคน ดู มันกวนเดี๋ยวมันก็ล้มหรอกกล้องอ่ะนี่เป็น
Oh.
เป็นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะเป็นสำลีกับ cotton bud
นี่เหรอ โอ้
หนูขอใส่ก่อน
เตี้ยเตี้ยโอ้นี่เหรอ
นะ พุเซ่กระโดดพุเซ่หยุด พุเซ่หนึ่งหยุดพุเซ่สองหยุด
อ่ะ
มาดูกล่องเล็กกัน กล่องเล็ก กล่องเล็กเป็นอะไรอ่ะ เหมือนเดิมใช่ไหมอ๋
What's this?
อ ให้ทายแบบนี้คืออะไร มันคือที่ใส่เป็นหมวก เป็นหมวกใส่ ที่อากงชอบใส่อ่ะออ เป็นหมวก ถ้าเราอยากอาบน้ำแต่ไม่อยากโดนผม นะ มาดูอันนี้กัน น่าจะเป็นเหมือนกันนะ เหมือนกัน มาดูกล่องสุดท้าย
Surprise!
ให้กล่องไม่เท่ากันนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไร อะไรอ่ะ คุณเต้กระโดด เออเป็นถุง ถุงอะไรก็ไม่รู้ ถุงแบบนี้ แล้วเราจะเอาอันนี้จำเป็นต้องเอากลับบ้าน เพราะว่าพุเซ่อ้วก พุเซ่ชอบอ้วกระหว่างทางมา พุเซ่ไม่ค่อยกินอะไรเลย แล้วก็ชอบอ้วก แต่ตอนนี้กินแล้ว อวดคุกกี้อีก อวดคุกกี้อย่าไปอวด อย่าไปอวด ดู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  ดูนาง โอ้ยพุเซ่ฟันดำหมดแล้ว หมดแล้ว แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยว โอเค ฟันฟ้าหมดเลยอ่ะ
What?
ใหญ่ไปกินเลยค่ะ
ไปเลยเดินเลย
มีจะเจาะหน้าบี้มาด้วยดู
ไปเลยหน้าเดินไปลูก
จะมีจะเจาะหน้าบี้
โอเคเดินไปเลยค่ะ นำเลย
เฮ้ยตัวเดินเอง จะนั่งตรงนี้ได้ด้วยเย็นมากเลยนะจ๊ะ ด้วย เฮ้แมงลักเอา เฮ้ย อยู่ด้วย
แตงแตง โอโซนกับออร่ามาถึงร้านไก่ย่าง
จ้างภูเขา
ไก่ย่างหาดใหญ่นะ ไก่ย่างหาดใหญ่ ร้านนี้
กินแล้ว
ร้านไก่ย่างเดชาเปิดดูเร็วได้ดู โอ้จะกินเป็นเส้นนี่คงไม่ไหวแน่นอนท้องแตก ต้องสั่งเป็นชิ้นอ่าชาชัก โอเคลองสิลูก ครั้งแรกที่โอโซนจะกินชาชัก ลองสิลูกออร่าโอ้โห ออร่าจัดเต็มครับจัดเต็มครับโอ้โหนี่วิธีการกินชาชักนะครับ โอ้กินชาชักเขากินแบบนี้นี่เอง <laughs> ที่กินผ่านมาเรากินผิดกันนะครับ อันนี้ของวิธีการกินที่ถูกต้อง <laughs>
Oh my god.
หมาเลีย